สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้ส่งงานกับ Chevrolet Colorado นะครับ ตารถครับ ตารถขึ้นมานะครับ Daylight Audi Style จะกวาดซ้ายขวาก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Audi Style Run Flat นะครับ แล้วกลับมาเป็น Daylight เหมือนเดิมนะครับเลี้ยวครับ อ่า เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นแบบเชิญ running นะครับเลี้ยวอีกข้างครับ ปิดครับ ไฟเหลีครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมานะครับ ก็จะติดเป็นวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับพร้อม Devil Eye ตาน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ตาน้ำเงินฉ่ำๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตาน้ำเงินนะครับ คันนี้นะครับจากของเดิมนะครับ เป็นลูกแก้วเดิมโรงงานนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ ตัวนี้สกรีนโลโก้ร้านที่ตัวเลนส์เลยนะครับ ลิขสิทธิ์แท้นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ตามครับ อ่า นี่นะครับ คันนี้ติดคู่ไปกับ Ballast Fast สิบ นะครับ รับประกัน สิบ ปีเต็มนะครับ ให้แสงกำลังไฟที่เข้มนะครับ นี่นะครับ สูงครับ ยกไฟสูงที่สว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ